สวัสดีค่ะ โอ้โห บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ กับพี่ชาติเล่นว่าวนี่เพิ่งเก็บว่าวนะคะ ทั้งคืนเลยนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น บรรยากาศก็ดีแต่พี่น้องค่ะ บรรยากาศ งามงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ยอดหญ้าอันนี้ก็เป็นว่าวถึกหมอกเด้อพี่น้องค่ะพุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งน้ำค้าง โอ้พี่ชาติก็กู้ เขาของกู้ยังนะกู้เสือกว่าวพี่น้องค่ะ อืมกู้เสือกว่าวเนาะ ก็พากันมา นอนหน้าตามเคยเด้อค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้เน็ตเน็ตบ่มีพี่น้องเอ้ย ค่ะ เน็ตเครื่องอัน เน็ตเครื่องช่อง เจ้เปิ้ลสายฮาว่าวว่าวกันโหลดด้วยว่าสั่นเมื่อวาน <laughs> โหลดว่าไป อ่าดูบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ เอ้ยพี่น้องงามบ่งามบ่ นี่ เอ้ย เบิ่งพิชาติ กูวาวบรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะยามเช้าๆ หมอกก็กำลังจะขึ้น โอ้หมอกกำลังจะขึ้นวะนี่พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นพี่น้องขานี่ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะยามเช้าๆมาเรามาเดินดูกันตรงนู้นก็เป็นเถียงนานะคะ เพิ่นกำลังดังไฟนึ่งข้าวนะคะ อีพ่อกับอีแม่หนูเอง ได้ยินบ่พี่น้องเสียงนกจ๊ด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  อืม
โอ้ยแง่บ่ บ่แม่นใส่ใส่ บ่ได้ไหม เออถ้าแม่นหรอก กินหมด บ่กินแล้วหนู บ่อยากกินละ เบียร์ละ
อากาศก็ดีดีเด้อค่ะพี่น้อง ยามแต่เช้า หมอกก็ลง พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น เบิ่งพี่ชาติเพิ่นก็ม่วน เล่นว่าวเบิดคืนพี่น้องคะแต่ว่าลมแรงแรงพี่น้องฮอดหน้าหนาวมาแล้วเพิ่นก็สิแล่นว่าวเนาะ ตอนนี้กู้เสือกเด้อพี่น้องกู้เสือกเสร็จแล้วก็สิพากันคืนเมือไปนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกิน หาหนูเบิดคืนก็บ่ได้หนูคือเก่าพี่น้องเทิงแล่นว่าวเทิงหาหนู เออมื้อใดก็ว่าหลาบหลาบหลาบก็มาคือเก่าพี่น้องคะ <laughs> โอ้ยหนูละงึดหลาย มา มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน พระอาทิตย์ก็ขึ้นขึ้นขึ้น งามบ่พี่น้อง อธิษฐานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นบ่คะงามบ่ อธิษฐานหรือยัง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อสาธุ
ว่ากูเมียว่ากูเมีย โอ้พยายามมัน มาแล้ว
ค่ะ ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็พามาเพิ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆเด้อ
การ
อธิษฐานเนาะพี่น้องค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปครับไปขับรถเอาถือเอาย่างไปขึ้น
อุ่นเครื่องด้วยแน่น่ะเปิดเลย
เอาเปิดไหม
อึ๊บมาพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อ อ้าวคุณแจนี่ สตาร์ทรถจะข้าวซะก่อน เอ้ยหนาวหนาวหนาว
มัดแล้ว
หนูได้อยู่บ่หนู
เลยศูนย์ตัว เข้ามาหาผมไว้เมีย ไปเมียนตะบวงที่ไม่เราไว้ละ ตายแล้ว
พี่น้องเอ้ย
แนวนี้บ่มีชีวิตรอดแท้ สู้อะไรแล้ว ตายก่อน
<laughs> โอ้ยเหงือดไหลไปเมื่อพี่น้องหนูก็
ว่าไปว่าช่วย
เออ ไป ถึงหนูไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เรายังมีกำลังใจสู้ต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปช่วยแต่ขึ้นไปหมดนะ